ครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ ยุคพัฒนาเอาพาเบิ้งในไอ้จะเข้า ขอเวลาจาก5 ที 10 นาที
อันนี้
เนี่ยครับไปอธิบายเบิ้งนะครับเนี่ย มันเป็นผานอย่างไรระบบการทำงานเป็นอย่างไร
มันว่าไง
เออ อ๋อพี่ไงคักแท้แน่แท้เป็นของไทยบ่หรือจังได อันเนี้ย
ครับ
ของเขาไปไทยดัดแปลงเอาเล่นบ่
ครับ
โอ
นี่ตัด้ เพราะว่าอันพวกมัน หาเงินเราตัดนะไว้มันตัดไว้พร้อมนะ
ไป ได้เจ้าร่องครับเนี่ย
ก็
สองบ่
นี่แหละครับไปคู
ไปคู่เล่นบ่โอ้ยกินคู่เลย ให้ปุ๋ยมันลงสองข้างเลยกินเล่นเที่ยเดียว
นี่ก็10 ถุงเนาะสองข้าง
โอ้สองข้างเล่นบ่ครับ
ข้างละ5 ถุง
MST เนาะเอาเหตุการณ์เลย
ครับ
ไอ้ที่บังตอนทำงานบัดเนี่ย ตัวเจ้า T6050ครับนิวฮอลแลนด์นะครับ มันอีกคันหนึ่งว่าเรามีจากคันเนี่ยของซีรีส์รุ่นเนี่ย
นี่คันหนึ่งครับรุ่นเดียวกันนี่แหละ
มีคันหนึ่งกันวะ โอ้ยกูไม่คันนี้หรอกของว่าไทย อีกคันหนึ่งวะนี่เหรอ
คันนี้ครับลากกัน กันอ้อยอ่ะ
คันนี้ลากอ้อยเห็นปะ
มันก็ตัดอ่ะ
โอ้ข่อยมาไทยคันนึงคันนี้ก็มาคันมาไทยดอกเนี่ยครั้งแรกเลยแหละคันนี้
นี่แต่รุ่นเดียวกันนะ
รุ่นเดียวกันเล่นปะโอ้ เอาทำงานเลยครับทำงานเลย เอา โอ้ทีมงานนี้มีสองคันนะครับของเสี่ยเล่นะครับบ้านลาดนะโอ้ T6050ครับนี่ แม่หล่อจริงครับ ยักษ์ใหญ่นะครับโอ้ดู งานยักษ์ยักษ์ครับนี่ เอาดูประสิทธิภาพครับโอ้ยดูเลยนะครับ FC นะ โอ้โห มีกิ้งกบปุ๋ยด้วยครับนะโอ้ ทำงานเร็วมากครับนะโอ้โห เอาไปแบบไม่คิดชีวิตครับโอ้โห สุดยอดครับทีมงานนี้นะครับมาที่ใดเร้าใจทุกทีนะครับโอ้โห โอ้สุดยอดเลยนะครับ ถึงใจนะครับ ยิ่งดูยิ่งประทับใจนะครับโอ้ยดู เป็นฐานนะครับเป็นของไทยทำนี่แหละครับนะถือว่าทำออกแบบได้มาได้โอเคเลยนะครับ คือนะครับในการลงดิปเปอร์นะครับมันก็กินได้ทั้งสองข้างนะครับคือวิ่งไปรอบเดียวเลยนะครับนี่นะ ต่อร่องนะครับ เอา ดูว่ามีปัญหาตัวไหนนะครับ เป็นอ้อยนะครับ อ้อยตอนะครับ เท่ากับอ้อยตอให้แปลงของเราเลยนะครับนะ ขนาดนี้กำลังดีนะครับ อ้อยนะ อ้อยลำใหญ่ๆ นะครับ นี่ เหมาะสำหรับรถตัดนะครับนะ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนตัดนะครับ เพราะอ้อยจะลำใหญ่นะครับ แบบนี้นะ โอ้ เอา ทีมงานนี้ท่านเอาเครื่องจักรกลนะครับ มาใช้หมดเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำนะครับ โอ้โห เถ้าแก่รายใหญ่เลยนะครับ นี่ บ้านลาดนะครับ ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุงนะครับ นี่นะ โอ้โห แม่ อ่ะ ไปแล้วกลับมานะครับ ไปชนตรงนู้นเลยนะครับ ตรงแปลงของช่างเขียวนะครับนะ แปลงที่เราถ่ายรถคีบนะครับ สูบเดียวครั้งแรกเลย แปลงนั้นนะครับนะ แดนก็จะไปชนกันตรงนั้นพอดีนะครับ ฝั่งทางโน้นก็ไร่ของเรานะครับ นี่ โอ้โห บรรยากาศไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดนะครับ เพอร์เฟกต์สุดๆ แล้วครับ ตรงนี้นะ ภูหมากไฟซิตี้ครับนี่นะ โอ้โห แหม สุดยอดเลยนะครับ โอ้ ถือว่าร่องยาวนะครับ เอาการเลยนะครับนี่นะ ช่วงฤดูเปิดหีบนะครับ รถคันนี้นะครับ ใช้นะครับ ลากนะครับ ลากลูกนะครับ ลูกพ่วงนะครับ ขนอ้อยเข้าโรงงานนะครับ เนี่ย โอ้โห แหม สุดจัดกันเลยนะครับ แหม ตู้แอร์นะครับ ทำงานได้ทั้งวันเย็นฉ่ำนะครับ ฉ่ำอุราเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห มาแล้ว ตีกลับมาแล้วครับ โอ้ ไปพา FC ไปดูนะครับ เนื่องจากว่ารถวิ่งเร็วมากเลยนะครับนะ โอ้โห ประสิทธิภาพครับ อย่างที่เห็นนะครับ ดินแตกละเอียดดีเลยนะครับนะ อย่างนี้เป็นการพรวนดินและดายหญ้าไปในตัวด้วยนะครับนะ โอ้โห ดูเลยครับ ดินแข็งๆ นะครับ ยังกดลงนะครับ รถใหญ่นะ โอ้โห เอาเดี๋ยวท่อออกให้เขาก่อนสินะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาท่อออกให้ด้วย จะได้ไม่เสียเวลานะ นี่ ปั๊บ นะ ท่อให้ เอาท่อให้ โอ้ มันมีท่อนะครับ มีท่อขึ้นน้ำ อุ่นอยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลยนะครับ <laughs> เอา ยกหาง เอ้ย รอมาเลยนะครับ เอา ลงไปจอดเอาท่อแล้วครับเนี่ย ถึงท่อแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> เรียกว่าจอดยังจอดเอาท่อออก <laughs> แหม นะครับ นี่ ดูข้างหน้ามันหล่อนะครับ แต่ก็ยังใหญ่ไม่เท่าของเสี่ยติ๊กนะ เสี่ยติ๊ก 150 เลยครับคันนั้นนะครับ โอ้โห คันนั้นใหญ่กว่านะครับ เสี่ยติ๊กนะครับ ทีมงานไปแต่ไฮโตนะ โอ้ เรายังไม่ได้ถ่ายเสี่ยติ๊กเลยนะครับ ช่วงนี้นะ เอา เดี๋ยวว่างๆ เนี่ยเข้าไปเด้อ เสี่ยติ๊กเด้อ อย่าเพิ่งงอนเด้อ <laughs> ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ในไร่อยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้แปลงพอดีนะครับ เลยก็ได้เข้ามาถ่ายนะ เอฟ นะ เสี่ยนะ ต้องรอนะครับ นะ นี่ ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ นี่ อ่ะ มาดูการทำงานกันต่อเลยนะครับ เจ้า T60 นะครับ แหม เอา แหม มันยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ชุดฝังปุ๋ยเนี่ยนะ โอ้ ใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห แหม งานเสี่ยเล่นะครับนี่นะ โอ้โห โอ้ สุดยอดนะครับ นี่ครับ ดูจังหวะการทำงานเลยนะครับ นี่นะ โอ้โห โอ้ แหม MST นะครับ โอ้ สุดยอด เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ นี่ ที่เถ้าแก่รายใหญ่ๆ นะครับ เขาใช้กันนะครับ ทุกวันนี้นะ เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ ชอบแหละครับนะ คือมันได้งานเยอะกว่ากัน เร็วกว่ากันนะครับ พนักงานขับก็มีความสุขครับนะ เนื่องจากว่าระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ โอ้โห เอาวางหางริปเปอร์นะครับ มาเลยนะครับ นี่ โอ้โห แม่ หล่อจริงครับนี่นะ โอ้โห เจ้ากันไปเลยนะครับพี่น้อง แม่ เอา โอเคนะครับ FC 8 นาทีแล้วนะครับ ก็ได้เห็นการทำงานนะครับ กับเจ้านิวฮอลแลนด์นะครับ 6070 นะครับ นี่ สุดหล่อจากประเทศอังกฤษนะครับ กับผานนะครับ MST นะครับ นี่ชุดฝังปุ๋ยนะครับ ก็ทำงาน โอ้ เต็มประสิทธิภาพครับ สมรถใหญ่นะ FC นะ เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ